เอเอฟ สวัสดีครับมาดูพันว่ายท่ากบ นะครับ
ผมก็มาตามตามที่
ยืด กดหัวอีก ยืดยืด มา ยืดนะยืด เอ๊บ ถีบให้ไหล ดี ถีบให้ไหล ดึงแขนกันเชียง ดึงแขนกันเชียง ทางสั้น มา ตั้ง ทางสั้น
ตังได้ยินไหมนี่
ดึงแขนกันเชียง หนีบไว้ หนีบไว้ขา
กันเชียงเหรอ
ฮะ
เห็นเหมือนโค้ชทำไงเห็นไหมวันเมื่อวาน
หนีบไว้แบบนี้แล้วก็นอนหงายขึ้น ให้ขาลอย แล้วก็ดึงแขน แขนวางตรงนะ ไปให้สุดแล้วก็ดึงมาให้ชิดลำตัวปุ๊บ ไป
มันเข้าจมูกเหรอ
ดันดันอากาศออกทางจมูก ยกแขนตรงๆก่อนยกแขนตรงๆก่อนไป อ๊บ ไปกบเร็ว อย่าพึ่งข้ามแอวไปอีก ไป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  ฮะ
มันผ่อนไม่ได้
ได้
ยังดูแบบ
อย่าลำไทยเด้ แขนตรงๆ แขนตึงไว้ ยกแขนตึงไว้ ให้ชิดให้ชิดหัว แขนตึงให้ชิดหัว ไปกบไปก่อน เอ๊บ กดหัวลง หนึ่ง สอง stroke แรกอะ stroke แรกอะ stroke แรกอะแบบนั้นแหละเอาใหม่ หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้มันจะลอยขึ้น แล้วก็ยืดตัวตรงๆแล้วก็ดึงแขนไปเลย อ่า นั่นแหละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัวตรงๆนิ่งๆก่อน ตัวนิ่งๆตัวนิ่งๆอ้าว ไม่เป็นไรฝึกตอนแรกไม่เป็นไร หนึ่ง สอง แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเกือบแล้วลูกเกือบแล้วเอาใหม่มา มา